เราไม่ก็
เดินจ้าหน่อย ของแม่งมันกินจ้าเลยแกบับหอดเลยแก
<laughs> บอบแล้วก็ไอ้แม็กชุกแล้ว
แม่ อีเหรอหอดอีเหรอ ไหนไหนวะแม่กะ ป่าหัวนั่นแหละไหนไหนวะ
ปลากินเม็ดก็บอกโอ้ หมุนปตัน มันออกนี่บ่โดนบ่โดนเนี่ยบ่แล้วบ่ได้เนอะ โดนแล้วครับ
อ๋อ แม็กโดนแล้วครับผม
โปรแม็กโดนแล้วครับ
แม็กโดนแล้วครับคนแรกครับ
เฮ้ยเบาๆเบาๆโอ้ย โอ้ย
อะไรอย่างอ่ะ
ไม่ใช่ครบ
ชโดเหรอ
จะโดได้ครบ
ปูดเหรอ
บ่โดนบ่โดน
นี่ ชโดไล่ครบอ่ะ เดี๋ยวเหลือแล้วแม็ก แดงแบะนี่ก่อนจอนนี่ก่อนก็ได้ครับ ครับผมตัวแรกครับโปรแม็ก
มาแล้วครับผม
โห ได้ครับ ทีนี้มันครับผม
แกล้งละอ่อนแล้ว
เป็นไงครับผม ขอความรู้สึกตอนเช้าตัวแรกครับ
ลุ้นครับผมลุ้นตัวนี้โคตรลุ้นเลย เปิดเกมดีครับผมเปิดเกมดี แต่
โอเคครับ
จะดีทั้งวันไหม โอ้ย หูเรื่องเดี๋ยวหูเรื่อง ไป
ครับตอนนี้เราก็จะมาตีจิบนะครับตีปลาจิบนะครับ จิบไหนตีนั่น จิบบนกิ่งไม้ก็ตีกิ่งไม้ครับ
ทีนี้ถือว่าจะมาตีเบ็ด เนาะพอตีมันออกก็
เหม็นวะ
ตีเลยมันไปมันก่อน
ตีกลางวง
กลางวง
ถ้าตีกลางวงนี่ก็นะหน่อย ผมออกเนาะหลบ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 เนาะ
ตัวเลย
หลุด
ล้าง
ลุดได้เหรอ
ขอบครบละ มาส่งสายเนาะ
สงสัยอ่ะ
ก็อาจจะมาเหมือนกันช่วงรับป่าขึ้นห้วย
อันนี้ก็ชมหน้าเชฟ ของเรานะครับ คุณกำลังทำอะไรครับ คุณกระเบา
ต้มขมครับผม
เราจะวางยาเพื่อนร่วมทริปของเขานะครับ
มีทุกอย่าง ไอ้แดงเอาอย่าง ฮะ มีกะ
ต้องลำอ่ะ
มีทุกอย่างวันนี้
คุณอามครับทริปนี้คุณได้กี่ตัวครับ
นี่
นี่
ตัว
น่าตัวเท่าไหร่ตัวเท่านี้
ตัวเท่านี้
โปรแม็กนะครับ โปรแม็กเป็นไงบ้างครับผลงานปีนี้ของคุณสกอร์ดีเหมือนเดิมไหม
ก็ดีครับสกอร์เดียวก็ปีที่แล้วเลย
อ๋อ
ตัวเดียว
ตัวเดียว
รอบไปแล้วว่ากันใหม่
โอเค
ยังมาจบเกม
ครับ บอยล่ะครับเป็นไงครับ ปีนี้
พระเอกของงานครับ
โอ้เนี่ยคนนี้เลยครับความหวังของหมู่บ้านนะครับ
ตัวใหญ่ครับพี่ ไปได้
เข้านี่เหรอ ตอน นี่ โดนครับ โดนแล้วมักโคครับผม ขว้างเลย มักโคครับผมโดนแล้ว โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วมักโคครับ มักโคครับมักโค ไม่รู้เหมือนกันครับ
มีอยู่
มักโคครับผม โอ้
เอ๊ะตัวน้อย
โอ้ยแอมมากเลย
โดดออกว่ะ โอ้ โดนแล้วครับมักโคครับ
โดน โดน
โอ้กี่มอ
โดนอ๋อหอมไหลมานะ ไหลอ่ะเออ
มักโคครับผม บอกแล้วมักโคของเขาดีจริงๆครับ ซิงกิ้งมักโค โอ้ โอ้ โอ้
ไป
ตาเป่งแล้วอ่ะ
ไม้เดียวไม้เดียว
ตีไม้แรกก็ได้หัวแล้วอ่ะ <laughs> โหดร้าย ป่าลอย นี่ก็
เย้
ป่าลอย
แต่นะ ผมได้กินเฮ้ย
มันโฉบนะ
มันโฉบเอาแก้วข้าวต้มเนี่ย
ยิ้มผม
อ๋อ มันเข้าปากสักขอ ข้างแก้มสองขอ
มันโฉบนะ
โฉบเนาะ
ปกติถ้ามันเข้าปากมันต้องเข้าไปแล้ว
โอ้โหมีไซส์มีไซส์
โอ้
เดี๋ยว เอาแอมมีกู้ ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นฟังยกเถอะเดี๋ยวกี้กู้ตัวไหมตัวยังไงเลย กี้ตู้กู้ตัวมาแบบนี้ สิงกิ้งอย่างก็
มะโค
โอ้สิงกิ้งมักโคแหมแล้ว
มักโคร
เฮ้ยมักโคนี่เต็มปากเฮ้ย
ไม่กิน
โอ้เขาได้มีไซส์ละ
มักโคนี่เต็มปากเฮ้ยสิงกิ้งมักโคตัวนี้
เต็มปาก
กำไรว่าอย่าตั้งขึ้นแหละหันอยู่ในกระเอาซิโคเลยให้ตาคนเดียวอย่างเงี้ย ที่ขาตามขึ้นละ
มักโคนี่เต็มปากเฮ้ย
โอ้นี่ต้องขอบคุณแน่เลยนะ ได้บอกว่าไปเลยพี่นะได้แล้วหนูนี่
โอ้ สิงกิ้งมักโคครับ
มาโคอีกแล้วครับท่าน
มักโคแล้วครับ
มากขนาดละ
ปลากัดเป็นหลุดสะดุดทุกโขทุกตอครับ
ไปดิ้นลูกเอ้ย
กดขอก่อน โรบกรรมโชว์กล้องก็ได้เหรอไอ้กรอบหูในกล้องก็ได้อะ
โอ้โห มา เอา เอาไอ้กัมไอ้กัมไอ้กัม เป็นมือโป
โอเค
มาโคครับผมโปมาโค
มักโคครับ
เหยื่อมาโคโปมาโคครับผม
จิ๊บจะดีเนาะเอา โดนแล้วครับมักโคอีกแล้วครับท่าน
ต่อมาอีกแล้วโอ้ครับท่าน
มักโคครับ โอ้ดอน หลุดแล้วครับมักโคครับผม มักโคอีกแล้วมักโคอีกแล้วมักโคเต็มปากครับผมมักโค ของเขาดีจริงๆ ปลากัดเป็นหลุดสะดุดทุกโคทุกตอ แอม เอากี่ไหม
โอ้เจียว เดี๋ยวไปไหนเนี่ย
ไปแปรปุ๊บ
ได้ไหน
แปรปอหลายปอ
หลายให้เหรอ เอกชัยป่ะ เออใช่ป่ะ นั่นมันกันได้ป่ะ
ปล่อยไอ้เจ้ามันตึงจงคนเดียวไอ้มันนักไง
เยี่ย
เออ
ไปกันเด้อ
แหนเท้าได้เปรียบ
หลัง
แหนเท้าได้เห็นเนาะ
น้องเออ
อะไร เสียดายแต่
ตัวนักมีกี่ตัววะเนี่ย สีส้มเอาวะ สีส้มเอาอยู่ก้า
ก็มาคึกมาแรงพี่หอ
ก็นี่กับมันใจมันมะเร็งก็เพราะ
โอ้ยเจ๊
ขอบคุณครับ
ลองบาสายลองเช็คปลายสายเลย เป็นนิ่ม
ได้อยู่ ไปยัง
โอ้ เหยื่อเอาฮือ
เฮียยันล่าผมอยู่
ลมมองเยอะนี่เยอะแล้วผมอยู่ ขึ้นอยากก็เลยนะ
โอ้
ขึ้นฝั่ง
อยู่ซ่อเยอะครับพี่
ฮะ
อยู่ซ่อเยอะครับ
ก็เยอะไม่เยอะเลยก็ไม่เหลือแก ประเด็นตึงปุ๊บดอก
ถึงแล้วถึง